โอเค สวัสดีครับผมก็เดี๋ยววันนี้ใส่แมสนิดนึงนะครับผมตามมาตรการรัฐบาลนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มี ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนัดแรกครับรอบรองชนะเลิศครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมีนะครับผมเป็นคู่ของระหว่างเรอัลมาดริดนะครับผมจะเปิดบ้านนะครับพบกับทางด้านของเชลซีนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมมาดริดก็ นะครับผมผลงานในช่วงหลังเนี่ย5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2นะก็ถือว่านัดล่าสุดเนี่ยเสียดายมากๆนะครับผมในการที่ เขาเรียก ไปเสมอทางด้านของเรอัลเบติสมา 0-0 นะครับที่เล่นในบ้านแท้ๆนะผมอดขึ้นจ่าฝูงไปชั่วคราวนะครับผม ก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ของมาดริดในลีกก่อนแล้วกันตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับผมแต่ต้องดูบาร์เซโลนานะครับผมว่าในนัดที่ตกค้างเนี่ยจะชนะได้หรือไม่นะครับถ้าชนะได้พวกเขาจะตกไปที่3ทันทีนะแล้วก็ มีเซบีย่านะครับผมที่ตามหลังมาอยู่นะครับผม ที่70แต้มเนี่ยนะครับผมแค่2แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสมันยังเปิดกว้างนะครับผมสำหรับการลุ้นแชมป์ลาลิก้าสเปนก็ถือว่าสนุกอยู่นะเพราะฉะนั้นมาดริดก็ยังมีเกมลีกที่ต้องพะวงนะครับผมส่วนในเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมก็นัดที่แล้วก็ต้องบอกว่าที่เสมอมาก็อาจจะเพราะว่า พักตัวผู้เล่นมาบ้างนะครับผมว่าจะเป็นของเอเดนอาซาโทนี่โครสนะครับมาเซโลนะครับได้พักมาแล้วนะครับใน เกมลีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ย3คนนี้น่าจะกลับมาลงนะครับผมเป็นตัวจริงอีกครั้งโดยเฉพาะเอเดนอาซาเนี่ยที่น่าจะเช็คฟิตผ่านนะเกมนี้เห็นตามรายงานเขาบอกมาน่าจะผ่านนะครับมันน่าจะมาลงเจอทีมเก่าครับทั้งอาซาและกุ๊กตัวนะครับผมน่าจะมาเจอทีมเก่าได้นะครับผมความพร้อมถือว่ามาดริด พร้อมนะครับพอสมควรเลยนะส่วนทางด้านเชลซีนะครับผมที่ 5หลังนะครับผมก็ชนะ3เสมอ2เหมือนกันนะครับถือว่าฟอร์มใกล้เคียงกันมากนะครับผมแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยชนะเวสต์แฮมมา 1-0 นะครับทำให้ เชลซีกลับไปอยู่อันดับ4อีกครั้งนะครับผมทำให้ตอนนี้การลุ้น top 4ครับของเชลซีก็ดูจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับหลังจากที่นำเวสต์แฮมอันดับ3อยู่3คะแนนนะครับผมสถานการณ์ top 4ก็ ยังถือว่าลุ้นกันอย่างดูเดือดอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเชลซีเองก็ยังต้องมีเกมหนักที่จะต้องเจอนะครับผมในการที่จะไปลุ้น top 4นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้มีผลกระทบแน่นอนนะครับผม นะครับก่อนเกมนี้ก็ ถือว่าเชลซีก็ไม่ได้ drop ตัวผู้เล่นอะไรเยอะนะครับผมไม่ได้ drop ตัวผู้เล่นอะไรเยอะนะครับผม ไม่ได้ drop ตัวเยอะนะติโมแวร์เนอร์ก็ยังลงอยู่นะครับอาจจะมีเมสันเมาส์นะครับผมเกมนี้ที่น่าจะลงนะครับผมเมสันเมาส์น่าจะลงนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเชลซีต้องบอกว่า ไม่ค่อยมีคนเจ็บนะถือว่าขุมกำลังพร้อมมากนะครับผมในสำหรับเกมนี้สำหรับเชลซีเพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมที่สำคัญในเกมหนึ่งนะครับผมลูกเกมเนี่ยน่าจะเป็น มาดริดนะครับผมมาดริดที่ผมคิดว่าเกมเนี่ยมาดริดเล่นในบ้านนะครับน่าจะกุมความได้เปรียบนะครับผม คือไม่อยากเสียประตูก่อนแน่นอนแหละสำหรับมาดริดนะครับส่วนเชลซีเนี่ยในยุคของทูเคิลเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเล่นระบบของทูเคิลเนี่ยเหนียวแน่นมากนะครับผมเสียประตูยากนะครับแต่ก็ยิงประตูได้น้อยนะครับผมเป็นทีมที่ก็ยิงได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าปิดเกมปิดสกอร์ได้นะครับผมเกมศูนย์เนี่ยเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเกมเนี่ย จะสูสีนะครับผมแล้ววิ่งเป็นเกมแรกด้วยเชื่อว่าทั้งคู่ไม่อยากมีใครเพลี่ยงพล้ำนะครับแต่มาดริดจะเล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่าการที่เล่นในบ้านเนี่ยจะทำให้มาดริดเนี่ย ได้เปรียบนะครับผมได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านนี่แหละ คิดว่าเกมนี้นะครับผมอาจจะนะครับผมออกเสมอแบบไม่มีสกอร์นะครับหรือถ้า จะมีใครชนะเนี่ยผมมองว่าเป็นมาดริดนะครับผมฝั่งเจ้าบ้านที่น่าจะเฉือนไปได้ 1-0 นะครับผม